สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เล็กพริกขี้หนูครับนะ แกะมา38 39 เดือนครับนะ 7,000 ชั่วโมงครับนะ ถือว่า โซ่บูทสเตอร์สลัก ช่วงล่างนี่มาครึ่งทางครับ 7,000 ก็ใช้ได้อีก 7,000 นะ น่าจะ 14,000 ครับนะ นั่นหมายความว่าอีก 3 ปีครับนะ อีก 3 ปีนี่ต้องเปลี่ยนโซ่ครับนะต้องเปลี่ยนโซ่ จะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนโซ่ก็ต้องเปลี่ยน carrier roller ครับนะ ล้อนำอาจจะครบเซ็ต sprocket อะไรหมดเลยครับนะ ยังส่งงวดอยู่ครับพี่น้องนะยังเหลืออีกตั้ง9 งวดครับนะ นะครับ ไปเรื่อยๆจะเป็นไทยแล้ว นะครับ จริงบางท่านก็ ดูว่าทำไมไม่ออกรถใหญ่เนาะ รถใหญ่ก็แพงพี่น้องนะ ไม่ออกครับนะ <laughs> อาจารย์กบจะเอา ดินออกหน่อย ไม่หาท่อนไม้ให้หน่อยดิ โอ้วงกีนี่ต้องเจอ ช่างกล้องครับนะ วิ่งทำทางมาครับนะ ปาดทางมาเรื่อยๆ จะคุยอะไรดีเนาะการรักษารถการดูแลรถการดาวรถเนาะ การเดินบัญชี ครับ <laughs> เดินบัญชี ก็ ลองเดินดูพี่น้องนะมีเงินอยู่ก็ เอาเข้าออกครับนะเข้าเข้าออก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 เข้าเข้า สัก 6 เดือนครับนะ2 ไตรมาสก็ ท่านก็เอาไป ทำธุรกิจได้ครับกู้ธนาคารแล้วก็ สถาบันการเงินกู้มาซื้อรถซื้อรถดำหรือว่าซื้อรถขุด หรือว่าจะไปทำมาหากินนะครับนะ จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิด ร้านก๋วยจั๊บ เปิดขายของชำนะครับได้หมดครับนะ ไม่มีปัญหาครับนะ ครับ จริงๆก็มีอาชีพเยอะแยะเนาะ อาชีพหรือว่าจะ เปิดเต็นท์รถนะครับ เยอะแยะเลยอาชีพทำมาหากินเนาะ แบกไม้ไปให้อันหนึ่งเนี่ย ไปแซะหน่อย มีไหม ฮะ อยู่เมืองใดล่ะ น่าจะ มันเล็กไปเนาะ ได้อีกสัก 5 เมตรนะเนาะ ไม่ให้นี่ เนาะ
ขนาดนี้ก็ว่า ขาดทุนแล้ว ทำทางให้เขา
ทำฟรี
ทำฟรีเลย
โอ้ย ทำไมล่ะแลกกันนี่
แลกกับดินเนาะ
นายหน้าบ่มาหา
โอเคเลย
โอเค ลูกพี่นะ เป็นร้อยเที่ยวเลยนะ ถูกไหม มาฮอดนี่บ่
ไม่ถึง เทเฉพาะตรงนี้เองตรงมัน ในฝั่งโน้นก็ถึงไอ้ต้น เลยกับทิ้นมาลงมานิดหนึ่ง
ตรงนี้เอาไว้
ตรงกลางนี่ไม่ได้เท
งั้นแหละ มันสูงแล้ว
มันสูงแล้ว
อีก10 เที่ยวพอไหม ประมาณนั้น เราก็ได้เหลือประมาณอีกสัก20ใช่ไหม ไปโปะอันนั้นแต่สูสีหน่อยใช่ไหม แล้วก็เอา สายสิญจน์ไปปาดหน่อย
ของเขาหาก็ได้อยู่ หาเรื่องแล้วมันจะ
บ้านนี่บ่ บ้านนี่วะ
ไอ้ของดินน่ะที่เทน่ะ
ช้าบ่
ก็อยากได้ดินทราย
อ๋อโปะหน้านี่
อยากได้ดินทรายก็เท
เทข้างบน
นี่เราก็หาดิน
เดี๋ยวไปคุยให้นี่ไอ้ยายตรงข้ามนี่ ลอกนาเนี่ยที่สูงอยู่ เดี๋ยวรีวิวจบจะไปดูให้เนี่ยตรงเดี๋ยวไปจีบยายนั่นก่อน นะ
ระวังตามีปืนเนอะ จะไปจีบแก
ทำไมจะได้หน้าดินหน่อยล่ะ ไอ้
มีอยู่สาย8มีเอาสาย10
สาย10เปิดนาใหม่เลยตรงนั้นเนาะไอ้สระนะ
จากนั้นเห
เราก็เปิดเอาข้างบนเนาะ
ลืออยู่เยอะแยะอยู่หน้าดิน
มันไกลหน่อย
ไกลเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโปะหน้าเอา โอ้ดินอย่างนี้นี่ปลูกทุเรียนนะก็ชอบนะแถวจันทร์นี่ ทุเรียนชอบดินงี้ดิ <laughs> ดินข้างล่างนี่นะ
ดินก้อนๆดินดานนี่นะ
ยิ่งไงมีลูกลังปนๆด้วยนะโอ้
ว่ามันอุ้มชื้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาปลูกแต่กันนะโอ้ไอ้
หรือมันแร่ธาตุมันเยอะ
ดินนี่ไม่ขึ้นนี่
แร่ธาตุมันเยอะเนาะ ดินไอแบบหินแบบอะไร
เราแถวบ้านยังล็อกไว้อยู่ยังล็อกอยู่ใช่ไหม
ล็อกนานไปก็จะไม่อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว
ล็อกระเบิด
น่าจะพรุ่งนี้อีกวันเนาะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
น่าจะจบพรุ่งนี้เนาะ
จบพรุ่งนี้เลย
ยังไงก็ต้องจบ
ถ้านานอีกอาจเป็นอาทิตย์อีกก็ระเบิดอะล็อกระเบิดอะกุญแจอะกุญแจโดนขโมยอะ
<laughs> ป่าอ้อยนี่ก็
ฝากไว้แล้วก็ยังไม่เสร็จเลยเขา
ไม่เป็นไร
ไกลแล้วก็ให้โลกนะ แต่ยายก็ไปจีบอีก
จะปะทะกันเหรอ บอกโอ้ล็อกไว้ยังล็อกไว้ยัง
ไอ้เราเจ้าของที่นะ จะให้เรา ไปคุยก่อน อันนี้แต่ยายรู้ทีหลังไปรู้ทีหลังรู้ ก็ไปจีบไปเมื่อวานเจ้าของที่ก็โทรมา
เฮ้ยไปอยากซื้อให้เบียร์สัก3 ขวดก่อน
ว่าจะมาไหมล่ะโอ้อีก 2 วันอีก2 วัน
มา นะ
ถ้าไม่มาจะให้คนอื่นที่เลย
<laughs> ให้2 วันนี่ <laughs>
ขอเวลาอีก2 วัน
เราก็ผิดคำพูดไม่ได้นะ
เราก็อยากให้เสร็จกลัวฝนตกมาเขาก็ได้รีบไถรีบ
กี่ไร่ล่ะ
มันเยอะหรอประมาณนั้น
ลอง วันเดียวจบ2 วัน
2 วันเลย
วิ่งไปไหนล่ะ
นี่มันน้อย
อ๋อ
ฝั่งนู้นเก็บยังไม่เสร็จ อยากวิ่งมาบ้านสวน
โอเคครับพี่น้องนะคุยกับ ลูกพี่หน่อยแล้วก็แกเป็นทั้งในหน้าแล้วก็ ขับรถดำเลยครับนะ ร่วมด้วยช่วยกันPC 70ชมไปบนไปนะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวตามดูว่าพอถึง10,000 ชั่วโมงจะเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ 7,000 ครับนะ เดี๋ยวต้องให้เขากินของเหลวแล้วครับเปลี่ยนของเหลว โอ้โห เฮ้ย ถือตังเยอะแท้ <laughs> สนใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับหรือว่าจะปรึกษาได้ครับรถขุดเล็กรถขุดใหญ่เก่าไทยเก่านอกนะครับทุกค่าย ยินดีให้คำปรึกษา ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับนะ นี่ครับ เปิดบ่อ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ